กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับช่องนางมารร้ายเช่นเดิม วันนี้ก็เป็นวันทำงานวันแรก อุ้ยแดงหมดเลยเห็นไหมเนี่ย ผิวแดดส่องนะคะนะ แดดไหม้หมด วันนี้ก็เป็นวันทำงานวันแรก ก็ต้องไปทำงานแล้วนะคะเนาะ นะ ตื่นเต้น ก็ตามหัวข้อเรื่องเลยนะคะ ทำงานวันแรก แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงป้าทุกวันนะคะเนาะ ถึงแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผ่านไปได้ ลุงป้าผ่านไปได้อยู่แล้วนะ สบายสบาย เราก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้แค่นั้นนะ มากกว่านั้นก็ทำอะไรไม่ได้ ก็กำลังใจเนาะ สวัสดีจ้ะพี่แมม พี่คูเปอร์นะคะ พี่สุภาพร สวัสดีจ้า เนี่ยแดงหมดเลยอะ่ะ เพราะว่ามันถูกแดดไง ผิวมันเริ่มลอกแล้ว เริ่มจะลอก พี่ทันทิลา สวัสดีจ้านะ ก็เป็นวันทำงานวันแรกของเรานะ ก็เหมือนเดิม ทำงานเหมือนเดิม เก็บเงินเหมือนเดิม อยู่ในสภาพปกติ ถึงแม้ว่าท้องไส้เรามันยังจะปั่นป่วนนิดๆหน่อยๆอยู่ แต่ก็โอเคนะคะเนาะ ก็ถือว่าผ่านพ้นวิกฤต <laughs> เขาเรียกว่าผ่านพ้นวิกฤตลงแดงใช่ไหม คนที่ถูกลืมสวัสดีจ้า กราบสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเหมือนเดิมนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็เหมือนเดิมนั่นแหละ พวกนี้เขาก็ทำคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์ด่ากันไปว่ากันมานะ นางมารก็การขึ้นไลฟ์ก็จะลดลงนิดนึง เพราะอะไร เพราะว่าหน้าที่การงานที่มันต้องดูเพิ่มขึ้น แล้วก็หน้าที่การงานที่มันมารับ เรารับตำแหน่งตั้งแต่เดือนมกราใช่ไหม แล้วเรามารับตำแหน่งในช่วงที่เราไป holiday แล้วก็วันแรกของเราเนี่ย เราจะต้องไปทำหน้าที่มากขึ้น งานเยอะขึ้น ถามว่ามันการไลฟ์สดมันก็จะน้อยลงนะคะเนาะ แต่เราก็จะไม่ลืมนะ เรามาไลฟ์สดให้กำลังใจ แต่เราไม่ใช่ว่ามาไลฟ์สดต้องการยอดไลค์หรือต้องการเงินนะ เงินใน YouTube อ่ะ มันไม่เท่าไหร่หรอก เออ มันก็เหลือ 30 ยูแล้ว เราไม่ได้หวังตรงนั้นน่ะ เราแค่มา เป็นกำลังใจให้ลุงป้าแล้วก็มาทักทาย FC ที่คิดถึงเราเนาะเราก็ไม่ได้หายไปเลย เราจะไม่เล่น YouTube ก็ได้นะ นางมารอาจจะปิดช่องไปก็ได้ทำได้เหมือนเดิมนะคะเนาะแต่ก็มาไลฟ์สดเพื่อที่จะมาเป็นกำลังใจให้แล้วก็กิจกรรมอะไรเราก็ยังสนับสนุนกิจกรรมทุกกิจกรรมเราก็ยังดำเนินการอยู่เหมือนเดิมนะคะเนาะเพียงแต่ว่าเราจะลดในการเล่น YouTube น้อยลงนิดนึง เพราะหน้าที่การงานของเรามันก็สำคัญใช่ไหม แต่เราก็ยังจะมาเป็นกำลังใจให้ลุงป้าเหมือนเดิมนะคะเนาะความจริงใจมันมีมากกว่าความคำว่ารักนะคะเนาะคนเราอ่ะจะบอกรักทุกวันแต่ความจริงใจมันต่างกันนะเนี่ยไม่เอาหรอกหน้าวายหลังหลอกนะ เราไม่ต้องความเราตัวเราเองก็ยังไม่ต้องการความรักกับใคร เราต้องการความจริงใจมากกว่า ความรักนะมันไม่มีใครรักใครหรอกจริง ๆ อย่าเอาความรักมาอย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อวานไปดูไปฟังใช่ไหมที่ใหม่ชาละวันเขาเอามาลงเกี่ยวกับบุหลัน ถ้าเขาไปประเทศไทยได้เขาจะไปกอดใครเขาจะไปกอดสาวิตรีเขาจะไปกอดคนนั้นคนนี้ แต่เขาไม่เคยพูดถึงจะไปกอดพ่อเขาเลยนะ นะทุเรศน่าเกลียดนะน่าเกลียดมากนะแทนที่ถ้าก็ฉันกลับประเทศไทย ฉันจะไปกอดพ่อฉันคนแรก ไม่พูดค่ะ ถ้ากูกลับประเทศไทยกูจะไปกอดสาวิตรีคนแรก บ้าเปล่า ก็ใช่ไงก็สาวิตรีเขาให้มีอาชีพในการทำ YouTube ไปเกาะเขาแดกไง ทุกวันเนี้ยบุหลันเกาะใครเกาะลุงเกาะป้าแดก เกาะสาวิตรีแดก แล้วก็พูดคำว่ารัก โกหกนะบุหลันคนขี้โกหก ผมงอกหมดหัวแล้วนะ แทนที่จะบอกว่าถ้าฉันกลับประเทศไทยอ่ะอันดับแรกอ่ะ ฉันจะไปกอดพ่อฉัน ฉันจะไปกราบพ่อฉัน ฉันจะไปทำสิ่งดีๆพ่อฉันคำนี้มึงสมควรจะพูดมากกว่าอีบุหลันนะ กูไม่เอา กูไม่ได้รักใครในโลกโซเชียลกูบอกแล้วนะ ความจริงใจอ่ะ มันมีมากกว่าความรัก อย่าเอาคำว่ารักแล้วก็เอามาเล่นละครหลอกตา เพื่อจะดึง FC เพื่อให้ตัวเองมีรายได้ใน YouTube กูอะอย่างอีมานน่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเล่น YouTube ก็ได้เงินเดือนสูงนะ สวยรวยและเก่ง ไม่ต้องทำ YouTube แดกก็ได้นะ ช่วงนี้ก็จะเบา YouTube ลงหน่อยนึงอาจจะขึ้นวันละไลค์ก็ได้นะคะทุกคนนะ เพราะว่าหน้าที่การงานของเรามันเยอะ แล้วเราก็จะต้องมานั่งดูว่าเราจะต้องเจออะไรอีก <laughs> เราก็จะอาจจะเข้ามาใน YouTube บ้าง แต่เราก็ยังติดตามทุกสถานการณ์ แล้วก็ การกระทำหรือว่าการทำบุญ หรือว่าแม้กระทั่งกิจกรรมใด ๆ เราก็ยังร่วมกับลุงพลป้าแตนอยู่เหมือนเดิมนะคะ นางมารไม่ลืมนะคะนะ ก็ยังอยู่เคียงข้างลุงป้านะ พี่แหม่มนะคะ พี่คะน้าหมูกรอบ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะคะเนาะ ที่นางมารไม่ไปหาไม่ได้หมายความว่าไอ้มารทำไมไม่เกี่ยวกันหรอก มันอยู่ที่ใจเรามากกว่า ใจสู้หรือเปล่า ไหวไหม บอกมาคนละเรื่องนะคะนะ คนเราอะบอกรักกันเจอกันทุกวันก็ยังแทงกันได้นะ พี่พัทรสอนสตอรี่ FCTP สวัสดีค่ะคุณครู ดังนั้นนะ การที่เราจะรักใครสักคนน่ะ อย่างน้อยต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนนะบุหลัน คำพูดของเธอเมื่อคืนเนี้ย มันเหมือนกับเด็กเล่นขายของ มันดูการกระทำและหัวสมองที่มันคนละชั้นกันเลยอะนะ เธอเห็นแก่ได้จนขนาดว่าจะต้องไปกอดสาวิตรีมากกว่าพ่อตัวเองเหรอ ฟังแล้วมัน ugly อะ ฟังแล้วมันทุเรศอะ ฟังแล้วมันตอแหลสังคมมากกว่า ถ้าฉันกลับเมืองไทยนะ ฉันจะไปกอดคนแรกเลยสาวิตรี อีบ้า มึงต้องไปกอดพ่อมึง มึงไม่ใช่ไปกอดสาวิตรี มึงเกาะเขาแดกไง มึงเกาะสาวิตรีแดกไง มึงเกาะเขาแดก แล้วก็มาด่าลุงป้า ด่าเขาเพื่อเอาใจสาวิตรีใช่ไหม อีบุหลัน มึงก็เป็นผู้หญิงที่กะโหลกกะลาแค่นั้นแหละ งานการก็ไม่มีทำนะ เออ กูถึงกูไม่ทำ YouTube อะ กูก็อยู่ได้เว้ย แต่ที่กูทิ้งไม่ได้นะ กูก็คิดถึง FC แล้วกูก็ยังเป็นกำลังใจให้เขาอยู่ กูไม่ต้องใช้ความรักในโลกโซเชียลอะ กูไม่ต้องรักใคร กูรักตัวกูเองมากกว่านะ แล้วกูก็ไม่ไปใส่ร้ายใครด้วย ไม่ไปดั้งด่าใครเพื่อที่จะยกตัวเองให้ดูสูงขึ้น มันน่าเกลียดทุเรศชิบหายเลยมึงอะ แก่แล้วแก่เลย แก่กะโหลกกะลาใช่ไหมพี่คุณครู ใช่ไหมพี่ภัทรสรเนาะ ผู้หญิงแบบเนี้ยมันไม่มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตหรอก กลับเมืองไทยให้ได้ก่อนเถอะอีโสโครกนะ เห็นไหมน่ะ ก็นั่งไลฟ์สดนะ นั่งพูดเรื่องคดีความเขา วันๆ ไม่ทำเหี้ยอะไรอะนะ เนี่ยเดี๋ยวกูก็ต้องไปทำงานแล้วเนี่ย พี่ดาพี่ฟ้า อียานตอนนี้ไลฟ์แซะลุงป้าอยู่ไม่รู้จะไปทางไหน โอ้ มันก็แซะอยู่นั่นน่ะ แซะอะไรเพื่อหารายได้ไง ไม่มีรายได้แดก ไม่มีรายได้ไง รายได้มาจาก YouTube ค่ะพี่ฟ้า รายได้มันมาจาก YouTube มันทำงานเหี้ยอะไร มันไม่ทำหรอก ดูคำพูดมันก็รู้แล้ว ถ้าฉันกลับเมืองไทยได้อะ ฉันจะไปครั้งแรกเลย ฉันจะไปกอดสาวิตรี ฉันจะไปกอดยายแหลม กอดใครก็ไม่รู้ มันไม่ไปกอดพ่อมันอะ พ่อมันป่วยติดเตียงอยู่น่ะ คำพูดมึงอะ อุ้ยนางมารนะเขาก็ไปอย่างนั้นอย่างนี้นะสมควรแล้วโดนกูด่านะมึงอะนะ แซะเขาแซะลุงแซะป้าโดยที่เขาไม่ยุ่งอะที่กูมาพูดเนี่ยกูสมเพชเวทนามากกว่านะ จริงๆ เออ กลับไทยให้ได้ก่อน ไปดูแลพ่อตัวเองก่อนคนที่คนจะนึกถึงก็คือพ่อมึงไม่ใช่สาวิตรี นะ โอ้โห พี่ถนอมศรีสวัสดีจ้าน้องมารพี่มาแล้วจ้าพี่ถนอมศรีมาแล้วจ้ามาแล้วนะจ๊ะมาแล้ว วันนี้ก็เป็นวันทำงานวันแรกนะคะของนางมารนะคะเนาะ ก็รู้สึกดีขึ้นวันนี้ถึงแม้ท้องไส้จะปั่นป่วนพี่ชนาการทีสวัสดีจ้าก็ยังไม่ได้โทรศัพท์คืนนะก็ประมาณวันนี้เขาจะมาส่งแต่พรุ่งนี้คงจะได้ไปเอานะคะนะที่ลืมไว้ลืมโทรศัพท์ไว้ที่ประเทศอาบูดาบีนะคะ ที่สนามบินอาบูดาบีอยู่ในห้องน้ำเกต ลืมไว้ที่เกต D43 พ่อก็ได้ติดต่อไปแล้วนะคะขอโทรศัพท์คืนก็ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรค่าส่งเป็นสิ่งที่ดีงามนะเพราะเรามีเอกสารเยอะในโทรศัพท์ของเราสำคัญที่สุดนะเราจะซื้อใหม่ก็ได้กี่เครื่องก็ได้แต่ว่าเอกสารในโทรศัพท์สำคัญที่สุดนะคะเนาะพรุ่งนี้ก็คงจะได้คืนละ พี่อังคณาอ่อนเจริญสวัสดีจ้าน้องมารคนสวยของพี่อังสวัสดีจ้าขอบคุณนะคะพี่อังคณาสวัสดีจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าเราจะอยู่แห่งไหนหนแห่งไหนกำลังใจสำคัญที่สุดไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งบอกรักใครไม่จำเป็นจะต้องไป บอกรักใครเพื่อที่จะให้ FC มากดก็ให้กำลังใจเราหรือว่ากด เพื่อเพิ่มทรัพย์เรามันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ความจริงใจหรอกความจริงใจนะมันอยู่กับตัวเราเองนี่แหละไม่จำเป็นต้องไปบอกรักใครหรอกนะบอกฝากไว้เลยนะไอ้บุหลันทุกวันเนี้ยมันก็ได้แค่นั่งด่านั่งว่านั่งพูดเรื่องคดีเขา มากกว่านั้นมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะงานก็ไม่มีทำข้าวกอกหม้อก็ไม่มีกินมันเป็นเพราะผลกรรมวิบากกรรมที่ทำกับพ่อกับแม่ไว้ที่ทางเขาให้มาก็ไปขายแดกหมด นะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆนางมาก็ติดตามดูตลอดแหละของลุงของป้านะ เราก็ยังมีสติเราติดตามอย่างมีสติเราไม่ได้ลืมไม่ลืมหูลืมตาก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ แต่เราก็เป็นกำลังใจทุกวี่ทุกวัน ใช่ไหม ต้องขึ้นไลฟ์กลับจากทำงานไม่งั้นจะดูใครล่ะ จ้าพี่ดาฟ้าก็ต้องดูอ่ะบางครั้งมันก็เหนื่อยเนาะ <laughs> พี่ซัมซุงสวัสดีจ้าจริงคนังมารพูดถูกพี่รัศมีกิจประเสริฐนะคะพี่ใบย่าพี่อังคณานะ เราเป็นกำลังใจให้เขาอ่ะเราไม่ใช่มาเอาความรักให้เขา นะจำเอาไว้เลยนะ อย่าไปรักใครในโลกโซเชียล การเป็นกำลังใจให้กันนะเป็นสิ่งที่งดงามและสวยงามเสมอ ไม่ใช่มานั่งบอกรัก แล้วบอกรักแล้วมันทำอะไรได้ รักแล้วทำอะไรได้ ก็แค่ให้ลงปาก มันแค่ลงปากและคำตอแหล รักแบบนั้นรักแบบนี้ มึงจะบ้าหรือเปล่า เออ ใช่ไหมทุกคนนางมารพูดถูกไหม กูจะพูดตรงๆแบบนี้แหละ ไม่ต้องตอแหลดอกทองและไม่ต้องอ้อมค้อม เราจริงใจให้กับทุกคนนะสำคัญที่สุด เออ ไปพูดความหวานรักอย่างนั้นรักแบบนี้ แต่ในใจมันไม่เคยรักแม้กระทั่งตัวเองอะคนเราอะถ้าจะรักใครก่อนนะมันต้องรักตัวเองให้เป็น อย่างนางมารนะรักตัวเองที่สุดนะคะเนาะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองดูดีที่สุดนะ ขนาดเราป่วยแล้วเจ็บป่วยยังไม่ขึ้นไลฟ์เลย ไม่ขึ้นอ่ะ ก็เราป่วยอ่ะ ก็เรารักตัวเอง <laughs> ใช่ไหมล่ะ เออ พี่อังคณาถูกกันน้องมารพี่ซาร่าสวัสดีจ้า ทักทายนะคะ พี่ใบย่าสวัสดีจ้า บอกไว้เลยนะในโลกโซเชียลอ่ะไม่ว่าอีมานจะไปติดตามใคร ไม่ว่าจะเป็นหมอลำไม่ว่าจะเป็นข่าวนู้นข่าวนี้ไม่ว่าใครอีมานจะไม่ไปหาเขานะไม่เอา เราดูเขาในโลกโซเชียลก็ขอให้มันอยู่ในโลกโซเชียลนี้ เราช่วยได้เราสนับสนุนเขาได้ แต่เราไม่เอาตัวของเราเนี่ยไปลงอยู่ตรงนั้น อย่างน้อยเราก็ต้อง save ตัวเราเองนะ ไม่ใช่ว่าไปโอ้โหไปติดหมอลำไปทุ่มเงินให้เขาไปซื้อรถซื้อบ้านให้เขาอย่างนั้นก็ไม่ใช่เราอีกนั่นแหละ อย่างนั้นก็เป็นก็เกินไปนะ บางคนก็ติดหมอลำซะจนโอ้โหขายบงขายบ้านขายที่ขายนาอะไรมีนะมีจริงๆเออ ประเภทแม่ยกอ่ะ เออเขาแบบคลั่งไคล้อ่ะคลั่งไคล้เกี่ยวกับหมอลำคลั่งไคล้ลิเกอะไรแบบเนี้ยมีเหมือนกันนะ เพราะพวกนี้เขาจะมีมนต์เสน่ห์เขาเรียกสาลิกาลิ้นทองพวกเนี้ยนะ <laughs> ไปนู่นเลยนะ มีเคยเล่าให้ฟังกลับเมืองไทยเราได้อะไรเยอะมากเลยนะ ก็ขอบอกเลยนะบุหลันนะ พอเรากลับไปดูบุหลันเนี่ยมันวันๆมันก็ไม่มีอะไร ทุกวันนี้ก็นั่งแซะลุงแซะป้า มันไม่มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเลยจริงๆเนาะเขาไปไหนถึงไหนกันแล้ว มันก็ยังมานั่งอยู่งั้นอ่ะ เออเนาะก่อนที่มันจะไปกอดคนกกอกกอดลูกนอกไส้ให้มันคิดไปกอดพ่อมันก่อน ไหมถามซินางมารแล้วด่าแล้วมาด่านางมารทำไมใช่ค่ะพิชนาการทิศอุ้ยท้องนะคะ ปั่นป่วนอีกแล้ว มันตดอ่ะขอโทษขออภัยนะคะ ต้องตดนะ เราอั้นไม่ได้เลย เพราะท้องมันปั่นป่วน <laughs> โอ้ยกลัวเสียวขึ้นบนรถไฟนี่แหละนะ ท้องมันปั่นป่วนมันจะเป็นลมแล้วเราก็กินอะไรนะ กินยาธาตุขาวนะคะนะกินยาขาวอะไรนะเอามาให้ดู กินทุกวันเลยเนี่ย กินแล้วมันดีขึ้นนะ ยาอะไรนะ แอนตาซิล เยเอสเอช เนี่ย กินยาเนี้ยทุกวันเลยอะ่ะ บรรเทาอาการจุกเสียดท้องอืดท้องเฟ้อและปวดท้อง เนื่องจากมีกรดในกระเพาะเนี่ยกินทุกวันแล้วก่อนอาหารนะยาธาตุกินดีมาก กินแล้วรู้สึกว่าท้องมันตดอะตดตลอดเลยยาธาตุน้ำขาวใช่ค่ะเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย กินดีมากเลยซื้อมาเนี่ยซื้อมากินไว้เนี่ยก่อนอาหารก็ ขวดฝานึงเมื่อกี้ก็กินเข้าไปแล้วเนี่ยก็ลมมันก็ถ่ายมันก็ดีขึ้นนะท้องยุบมากเลยอะ ท้องมันก็โอเคยุบอะเนี่ย เหมือนของพี่เลยนางมารใช่ไหมพี่ชนาการทิวจำไว้ต่อไปอ่ะถ้านางมารจะกลับไทยนะเราจะพกตัวนี้ไว้เลยก่อนกินอาหารเราจะกินตัวนี้ก่อน ท้องเราจะได้ไม่อืดเราจะได้ถ่ายคล่องนะเพราะเราไปอ่านใน YouTube แล้วไปอ่านใน Google ไปอ่าน <laughs> อาจารย์กูเนาะ คนที่เขาไปเมืองไทยอ่ะ ชาวต่างชาติอะไรเงี้ยเวลาเขาจะกินอาหารเขาต้องกินอันนี้ก่อน แล้วมันฆ่าเชื้อด้วย กินเสร็จแล้วมันก็ทำให้ไม่จุกเสียดทำให้เราถ่ายคล่องเนาะ จะได้ไม่ต้องมีลำไส้อุดตันหรือว่าเป็นลำไส้หรือว่าถ่ายไม่ออกอย่างเงี้ยท้องผูกอย่างเงี้ยแก้ท้องผูกได้ด้วยดีมากเลย ของคณะก็มีเก็บไว้ในตู้เย็นใช่ไหมพี่คณะกินดีมากเลยกินแล้วก็ตดอะตดทั้งวันดีมากแล้วก็ถ่ายคล่องด้วยอย่างเงี้ยดูรู้อย่างเงี้ยกินตั้งนานแล้ว ยาธาตุน้ำขาวแอนตาซินใช่ค่ะ ยาธาตุน้ำขาวแอนตาซินนี่ไงโอ้ยหมดหดหลด ตกใจหมด พี่วิรุคนแซะก็แซะตลอดนั่นแหละ พี่เฉลียวพูดสีละสวัสดีจ้าก็ประมาณนี้แหละไอ้มันก็ขึ้นไม่เยอะนะคะเนาะเดี๋ยวก็ต้องรีบลงไปทำธุระก่อนไปเก็บข้าวเก็บของเดี๋ยวดูบัตรที่มันอยู่แถวไหนดูกระเป๋าจะไปทำงานยังไม่ได้เตรียมข้าวเตรียมของอะไรเลยนะคะเนาะ ก็ทำงานเหมือนเดิมก็ กลับมาสู่สภาพเดิม แล้วก็มาไลฟ์สดเหมือนเดิม กินเหมือนเดิมกินมาม่าเหมือนเดิม เก็บเงินเหมือนเดิมมาด่ากันเหมือนเดิมใครด่ามาก็ด่ากลับ แต่ถ้ามันไม่จำเป็นก็ไม่ด่านะทำให้หายคิดถึงนะน้องมานพี่อังคณามาให้หายคิดถึงจ้า ก็มาให้หายคิดถึงเนาะเดี๋ยวจะหายไปเลย <laughs> ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ฝากไปถึงลุงพลป้าแตนด้วยว่านางมารก็ยังเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม ถึงว่าถึงจะไม่ได้ไปหาก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่จำเป็นหรอก คนเรามันอยู่ที่ใจมากกว่านะ มันอยู่ที่ใจเรามากกว่า ดีกว่าบางคนที่นั่งบอกรักทุกวี่ทุกวัน แต่มีแม่งมีดอยู่แทงอยู่ข้างหลังตลอดงั้นน่ะนะ คนเราเนี่ย รู้จักกันน่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องมานั่งรักกัน ขอเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็เสมอต้นเสมอปลายพอ นางมารถือว่าตัวเองเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายนะคะเนาะ ให้กำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจเสมอ ไม่ต้องมานั่งแซะเขา ไม่ต้องมานั่งด่าเขา แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมา โอ้โห รักมากรักมายไม่มีอ่ะ อย่างนางมารไม่มีแน่นอนเนาะ ชนะน็อก แจก แจกจ้าคณะ <laughs> นะ โอเคนะคะ ขึ้นแค่นี้พอก่อน เดี๋ยวขอไป หนูจะอ้วกกับลูก ลงมาข้างล่างเร็ว ตกใจเลย สำรอกออกมาแล้ว เขากินหญ้าไง ให้เขากินหญ้าเมื่อคืนเนี้ย สำรอกแล้ว งามงามงาม ตกใจหมด น้องเป็นอะไร อ๋อ เขาสำรอก เขาเรียกว่านะ สำรอกขนค่ะ สำรอกขนออกมา แมวอ่ะ เวลาเขากินหญ้า ใบหญ้าเข้าไปแล้วมันจะสำรอกขน มันก็จะร้องดังหน่อย งาวงาวงาว แล้วก็ตกใจนะคะเนาะ ก็ฝาก FC ทุกคนด้วยว่านางมารก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ คำว่ารักมันไม่จำเป็นที่จะต้องพูด คำว่ารักมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาประกาศให้ใครรู้นะ บางคนบอกรักทุกวัน แต่จิตใจแฝงไปด้วยความอาฆาตแค้นและริษยา มันไม่จำเป็นหรอก รักตัวเองให้เป็นก่อน แล้วถึงจะไปรักคนอื่น ไม่ต้องมาประกาศหรอกนะ บุหลัน ถ้ากูกลับไทยได้กูจะไปกอดสาวิตรีอย่างนั้นอย่างนี้ กอดพ่อตัวเองก่อน จำไว้ อย่าไปกอดใคร อย่าไปพูดถึงใครเยอะ พูดถึงพ่อตัวเองบ้าง เออ มันน่าเกลียดอะ ฟังแล้วมันน่าเกลียด ฟังแล้วมันทุเรศอะ ใช่ไหม ทุกคนได้ยินหมดอะ ถ้ากูกลับไทยนะ ถ้าฉันกลับไทยนะ ฉันจะไปกอดคนที่กกอกก่อน ฉันจะไปกอดสาวิตรี ฉันจะไปกอดคนนั้น ฉันจะไปกอดคนนี้ ไปกอดพ่อตัวเองก่อนนะจ๊ะ นะ บุหลัน พ่อรอน่ะ พ่อนอนรออยู่น่ะ นอนป่วยติดเตียงอยู่น่ะ เขารอเธออยู่ เธอไม่ต้องไปกอดเขาหรอก เธอต้องการยอดไลค์ยอดแชร์ เธอต้องการคนของสาวิตรีมากกว่า บุหลัน กูรู้แผนการหมดแล้ว ที่มึงทำทุกวันเนี้ยเพื่ออะไร เงิน มันต่างกันกับนางมาร ถึงกูจะไม่ไลฟ์สดอะกูก็มีเงินใช้ เนี่ยกูไปเที่ยวประเทศไทย3 อาทิตย์อาทิตย์ละแสนนะหมดไป300,000กว่า กูตั้งเป้าไว้แค่แสนเดียวไม่พอค่ะ กูยังไม่เสียดายอะไรเลยนะกินเที่ยวสนุกสนาน ไปโอนที่ไปทำที่ได้เยอะมากกว่านั้นอีกแต่ไม่พูดหรอกว่าได้เท่าไหร่ แต่ก็เลี้ยงกูได้ทั้งชีวิตแล้วกันน่ะ ไม่คุยหรอกคุยมากเดี๋ยวเอาไปเล่น <laughs> เห็นไหมมึงจะรวยแค่ไหนมึงจะในข้างไหนมึงก็ขาดไม่ได้เนี่ย ยาธาตุน้ำขาว ต่อให้มึงมีเงินเป็นร้อยล้านมึงก็ขาดยาธาตุน้ำขาวไม่ได้มึงจำไว้เนี่ยของแท้ของดี กูท้องอืดกูท้องเฟ้อ นะ เลอเปรี้ยวเบียวหวาน ขี้ไม่ออกตดไม่แอกเนี่ยยาธาตุน้ำเขียวไอ้ยาธาตุน้ำขาวกูจะบอกให้มึงเอาไปซื้อยาธาตุน้ำขาวมากินซะหน้าตามันจะได้สดใสขี้ออกตดออกบ้างนะ ไม่ใช่ว่านั่งไลฟ์สดแม่งทุกวี่ทุกวันด่าคนนั้นว่าคนนี้ขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออก ก็เป็นแบบนั้นแหละ ใช่ไหมพี่คณะ <laughs> มีความจริงใจให้กันมีแต่ความเจริญค่ะพี่อังคณาใช่ไหมดีครับนางมารพี่ตายสวัสดีค่ะอุ้ยหล่อจังเลยรูปอะหล่อดีอะไรก็ดี ไม่มีอะไรกินยาธาตุน้ำขาวนะคะนะเนี่ยนางมารกินอยู่ กินแล้วดีมากเลยนะท้องอืดท้องเฟ้อกินก่อนอาหารโอ้โหโฆษณาให้เขาพร้อม สวัสดีนะคะพี่ตายเอ๊ะพี่เพียงฟ้าแสนไกลหายไปไหนนี่ พี่เพียงฟ้าแสนไกลหายไปไหนแล้วอะ <laughs> พี่ต่ายนะคะขอบคุณพี่ต่ายมั่งที่มาคอมเมนต์ให้แห้งตลอดนะนางมารขึ้นแค่นี้แหละพอก่อนเดี๋ยวจะไปทำงานนะคะช่วงนี้ก็ รับตำแหน่งใหม่แล้วนะคะนะเราก็จะต้องวางตัวให้ดีต้องมีเวลาให้กับงานเยอะๆนะคะเนาะเหนื่อย ดีครับคณะหมูกรอบดูดีดูมสวัสดีจ้าคิดถึงคิดถึงนะคะดีดูดีมดูดีดูม <laughs> นะคะเนาะ ก็ฝากไปถึงลุงป้าว่านางมารก็ยังเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอนะคะเนาะแล้วก็กิจกรรมต่างๆหรือว่าสินค้าก็ยังสนับสนุนอยู่เหมือนเดิมนะคะเนาะ ไม่ต้องน้อยใจว่าไม่ได้ไปหาเพราะนางมารมีเวลาแค่อาทิตย์เดียวเอง2 อาทิตย์ใน2 อาทิตย์กับอีก3 วันน่ะนางมารก็ไปทำธุระเกี่ยวกับที่ทางเหลือเวลาแค่5 5 6 3 อาทิตย์2 อาทิตย์กับอีก3 วัน3 4 5 6 7ก็มีแค่เวลาแค่5 วันเองที่ได้ท่องเที่ยวอ่ะเที่ยวได้แค่นั้นเองนะคะเนาะ คือเวลามันกระชั้นชิดมากไม่สามารถที่จะไปไกลนั่งไกลได้ขนาดนั้น รอเอกสารนี่ก็2 อาทิตย์กว่าแล้วกว่าจะเดินเรื่องทำเรื่องอะไรเสร็จนะนี่ขนาดเขาเดินเรื่องมาเป็นปีแล้วนะ แต่2 อาทิตย์กับอีก 3 วันก็ถือว่าไวนะ ก็ถือว่าโอเค แต่เราไปแค่นั้นน่ะ มีเวลาได้แค่นั้นเองนะคะเนาะ ก็ท่องเที่ยวสนุกสนานไปตามประสานางมารนะคะเนาะ ที่ไม่ได้ไปหาไม่ใช่อะไรหรอก เพราะมันไม่มีเวลาที่จะนั่งรถไปมันเหนื่อยด้วย ไหนจะต้องเตรียมตัวเอกสารอะไรต่อแล้วโอ้ยลุงตุงนางแต่ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนะทุกคน เป็นอะไรที่แบบน่าทึ่งแล้วก็ทึ่งมากในการทำที่ทำทางที่มรดกตกทอดที่เจ้าคุณตาเขาให้ไว้ ทุกคนก็เห็นเจ้าคุณตาแล้วนะ พี่เพียงฟ้ามาด่วนครับ เจ้าคุณตาก็ทำเอาไว้ให้ เราก็ได้ไปดูแล้วนะคะนะ ตื่นเต้นสุดเดินงานครั้งแรกจะรับออเดอร์เราก็ตื่นเต้นกับท่านเจ้าคุณตานะคะ ท่านเจ้าคุณตาก็ทิ้งมรดกตกทอดไว้ให้ ที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มีดอกไม้ต้นไม้เต็มไปหมด แล้วมีคนงานทั้งหมด4 คน ก็ได้จ้างคนงานนะคะนะให้อยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็ส่งเงินให้ทุกเดือน แล้วก็ให้ไอ้ยักษ์เป็นผู้ดูแลให้ไอ้เหี้ยนี่มันจะดูได้ป่ะไม่รู้อ่ะลืมด่ามันเฉย <laughs> นะก็มีคนงานทั้งหมด4 คนที่ทำคอยดูแลพื้นที่คอยดูแลรดน้ำต้นไม้สุดยอดมากเลยนะคะนะ แล้วก็คำว่าผีมันไม่มีหรอกไปสืบไปดูแล้วไปนอนแล้วมันก็ไม่มีร่มรื่นยื่นเย็นมากนะคะเนาะแต่น้ำเนี่ยต้องลดทุกวันไงมันเป็นพื้นที่เป็นเรือนไทยที่ร่มรื่นมาก เวลาไปเที่ยวเราก็จะได้ไปได้ แต่เราจะต้องให้รีโนเวทแล้วต้องลงทุน เราก็ต้องจ้างคนงานนะคะ ให้เขาอยู่ตรงนั้นเลย จ้างคนงานให้เขาอยู่ตรงนั้นอยู่สวนเพื่อที่จะรีโนเวทแล้วก็ทำพื้นที่เดือนนึงน่ะต่อคนน่ะ ก็เกือบหมื่นนะสี่ครอบครัว ก็เดือนก็ประมาณ40,000ทั้งกินทั้งอะไรถ้าค่าน้ำค่าไฟเราเป็นคนออกเองนะ เป็นไงดีไหม ไม่งั้นเขาจะอยู่กับท่านคุณตาได้เหรอ ท่านคุณตาก็เป็นเขาเป็นคนงานเก่าแก่นะคะนะคนไทยล้วนๆคนไทยล้วนๆสี่ครอบครัวนะ ก็มีลูกมีหลานคอยดูคอยอะไรนะเงินเดือนเขาก็สบายอ่ะ ได้เงินเดือนเท่านั้นมันก็โอเคแล้วนะค่าน้ำค่าไฟเราออกเองนะโอเคนะคะ พอแล้ว มาเพื่อให้หอมหวานโอ้โหมาเพื่อให้หายคิดถึง มาเพื่อให้ว่าเราไม่ได้ไปไหน เรายังอยู่ที่เดิมนะคะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้ลุงป้าเหมือนเดิมนะ แต่ว่าคำว่ารักคำว่าบอกรักมันไม่จำเป็น มันอยู่ที่ใจ ขอให้เรามียาธาตุน้ำขาวติดตัวไว้ตลอดเวลาเวลาท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ มันเกี่ยวอะไรกันไหมเนี่ย เกี่ยวค่ะ เวลาคุณท้องอืดท้องเฟ้อ มันก็จะทำให้อารมณ์ดีไม่ดี ก็ไปหาซื้อมากินนะคะ ติดตัวไว้ติดบ้านไว้ ปลอดภัยค่ะ สวัสดีนะคะ See you again ขออนุญาตลงนะคะ พี่จันดีแก้วขาวมาคนสุดท้าย นางมารขออนุญาตลงค่ะ ไปละ